สวัสดีครับ เอ่อ เคยได้รับข้อความแปลกๆ หรือมีเบอร์ที่ไม่รู้จักโทรเข้ามากันบ้างไหมครับ คือวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกวนใจเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าภัยเงียบที่กำลังสร้างความเสียหายใหญ่หลวงกับสังคมไทย แบบที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ เริ่มต้นกันด้วยตัวเลขที่ผมว่าน่าตกใจมากเลยนะ หก ใน สิบ ครับ หมายความว่ายังไง ก็คือถ้าเราสุ่มคนไทยมา สิบ คน จะมีถึง หก คนเลยนะครับ ที่เคยตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพออนไลน์ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะ แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเรา อาจจะเป็นเพื่อนเรา ครอบครัวเรา หรือแม้แต่ตัวเราเองก็ได้ แล้วถ้าพูดถึงความเสียหายเป็นตัวเงิน ยิ่งน่าขนลุกเข้าไปใหญ่เลยครับ หลักแสนล้านบาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แสนล้านบาท แค่ปีเดียวนะครับ เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ มันหายวับไปจากระบบเศรษฐกิจของประเทศเรา เงินที่แบบเอาไปสร้างโรงพยาบาลดีๆ หรือโรงเรียนได้อีกตั้งไม่รู้เท่าไหร่ แต่มันกลับไหลไปเข้ากระเป๋าของพวกแก๊งอาชญากรแทน เรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่คดีฉ้อโกงธรรมดาแล้วครับ แต่มันคือวิกฤตระดับชาติเลยทีเดียว โอเคครับ วันนี้เราจะมาไล่ดูกันทีละประเด็นเลยนะ เริ่มจากสเกลของปัญหามันใหญ่แค่ไหนกันแน่ แล้วก็จะไปเปิดตำราโกลโกงของพวกมิจฉาชีพกัน จากนั้นมาดูว่าทำไมทำไมประเทศไทยถึงเป็นเป้าหมายหลัก ผลกระทบที่ตามมามันมีอะไรบ้างนอกจากเสียเงิน และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย เราจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองกันได้ยังไง เอาละครับ เข้าเรื่องแรกกันเลย ภัยเงียบปัญหาระดับชาติ คือสิ่งแรกเลยที่อยากให้เราลบภาพจำเก่าๆทิ้งไปก่อนเลยนะ ที่ว่าคนที่โดนหลอกคือคนโลภหรือคนที่ไม่ทันโลก บอกเลยว่าความคิดแบบนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วครับ เพราะตอนนี้มันกลายเป็นภัยที่คุกคามทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นใครทำอาชีพอะไร ก็มีสิทธิ์โดนได้หมดเลยครับ ใช่ครับ มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆ ตั้งแต่น้องๆ นักเรียนนักศึกษาที่แค่อยากจะหารายได้เสริม ไปจนถึงเจ้าของธุรกิจที่มองหาโอกาสลงทุน ทุกคนคือเป้าหมายของมันได้หมด เพราะว่าเบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่โจรเล็กๆ น้อยๆแล้ว แต่เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเลยนะครับ ที่มีระบบ มีเครือข่าย ซึ่งนั่นแหละครับที่ทำให้มันกลายเป็นภัยคุกคามต่อทั้งเศรษฐกิจและความปลอดภัยของคนทั้งประเทศไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าพวกมิจฉาชีพเขาทำงานกันยังไง อาจจะมีคนสงสัยใช่ไหมครับว่า เฮ้ยทำไมคนถึงโดนหลอกกันง่ายจังเลยคำตอบก็คือ พวกนี้เขาไม่ได้ทำกันมั่วๆนะครับ แต่เขามีตำรา หรือเรียกว่าเป็น playbook เลยก็ได้ ที่ศึกษามาอย่างดีแล้วว่าจะต้องโจมตีจุดอ่อนทางจิตใจของคนเรายังไง อือหือ ดูตารางนี้สิครับ มันสรุปได้ดีมากๆเลย คือมันชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่ากลโกงยอดฮิต สี่ แบบเนี่ย มันเล็งเป้าไปที่อารมณ์พื้นฐานของมนุษย์เรายังไง อย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาเลยครับ ใช้ความกลัว ขู่ให้เราตกใจ ส่วน romance scam ก็ใช้ความหวังกับความเหงามาเป็นเครื่องมือ การหลอกลงทุน อันนี้ชัดเลย เล่นกับความโลภของเราตรงๆ และสุดท้ายหลอกให้ทำงานออนไลน์ ก็โจมตีไปที่ความสิ้นหวัง หรือความต้องการหารายได้ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันคือเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆเลย แล้วมันก็จะมีกลโกงแบบที่เรียกว่า โหดสุดๆเลยครับ เขาเรียกกันว่า pig butchering หรือแปลตรงๆก็คือการเชือดหมู แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามันอำมหิตขนาดไหน กลโกงนี้มันคือการฟิวชั่นกันครับ ระหว่าง romance scam กับ investment scam คือหลอกให้รัก แล้วก็หลอกให้ลงทุน จนเหยื่อหมดเนื้อหมดตัวไปเลย กระบวนการของมันเนี่ยถูกวางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอนอย่างดีเลยนะ อย่างแรกเลยคือสร้างความไว้ใจ คือมันใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะ คุยทุกวันทำให้เหยื่อรู้สึกว่า โอ๊ยเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ คือคนที่เข้าใจเราพอเหยื่อติดกับแล้วก็เริ่มหยอดเหยื่อ ชวนลงทุนเล็กๆ น้อยๆ ให้เห็นว่าได้เงินจริง พอเหยื่อเริ่มมั่นใจ ทุ่มเงินก้อนใหญ่ลงไป เท่านั้นแหละครับ การเชือดก็เริ่มขึ้น พวกมันจะหายไปพร้อมกับเงินทั้งหมด คือมันไม่ใช่แค่เสียเงินนะ แต่มันทำลายชีวิตทำลายความรู้สึกของคนคนหนึ่งไปเลย โอเค มาถึงคำถามสำคัญอีกข้อ ทำไมต้องเป็นประเทศไทย ทำไมบ้านเราถึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของแก๊งพวกนี้ไปได้ คือมันไม่ได้มีแค่เหตุผลเดียวนะครับ แต่มีหลาย ๆ ปัจจัยมารวมกัน จนมันกลายเป็นเขาเรียกว่า perfect storm หรือพายุที่สมบูรณ์แบบที่เอื้อให้มิจฉาชีพเติบโตได้ดีมาก ๆ ปัจจัยที่ว่าเนี่ยก็มีตั้งแต่การที่คนไทยเราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกับสมาร์ทโฟนได้ง่ายมาก ๆ แต่ความตระหนักรู้เรื่องภัยไซเบอร์ของเราโดยเฉลี่ย อาจจะยังไม่สูงเท่าไหร่ แถมด้วย location ของเราครับ คือเราอยู่ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นฐานที่มั่นใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลย บวกกับความเร็วของการทำธุรกรรมออนไลน์สมัยนี้อีกทุกอย่างมันเลยลงล็อกไปหมดทำให้พวกมิจฉาชีพทำงานได้สะดวกมากครับ ทีนี้ครับ เรามาดูผลกระทบกันบ้าง ซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันเลวร้ายกว่าแค่เรื่องการเสียเงินเยอะมากนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลึกมันกว้าง และมันก็กำลังกัดกินสังคมของเราจากข้างในเลยทีเดียว ในทางเศรษฐกิจเนี่ยลองนึกภาพตามนะครับ เงินเก็บทั้งชีวิตของคนคนหนึ่ง เงินบำนาญของคนแก่ เงินทุนการศึกษาของเด็ก เงินที่ควรจะถูกใช้จ่าย หมุนเวียนอยู่ในประเทศเรากลับถูกดูดออกไปนอกประเทศเป็นแสนแสนล้าน มันกระทบกับเศรษฐกิจภาพรวมเต็มๆเลยครับ แล้วในทางสังคมสิ่งที่มันทำลายไปคือความไว้เนื้อเชื่อใจครับ ตอนนี้เป็นไงครับ เรากลัวกันไปหมด ไม่กล้าทำธุรกรรมออนไลน์ ไม่กล้ากดลิงก์แปลกๆ หรือที่หนักไปกว่านั้นคือ แม้แต่เวลาที่มีเจ้าหน้าที่จริง ๆ โทรมาติดต่อธุระ เรากลับต้องมานั่งระแวงก่อนเลยว่า เอ๊ะนี่ตัวจริงหรือตัวปลอม ซึ่งมันทำให้สังคมเราอยู่ยากขึ้นเยอะเลยครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ภาพลักษณ์ของประเทศเราในสายตาชาวโลกก็แย่ลงไปด้วย พอมีข่าวออกไปบ่อยๆว่าไทยเป็นแหล่งของแก๊งสแกมเมอร์ มันก็ทำให้นักท่องเที่ยวหรือนักลงทุนต่างชาติ เขาก็เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในความปลอดภัย ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบกับการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศเราแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย และมันยังมีอีกมุมหนึ่งที่มืดมนมากๆ และเราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงกัน นั่นก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนครับ คือต้องเข้าใจว่าคนที่โทรมาหลอกเราหลาย ๆ คนเนี่ย เขาไม่ได้อยากทำแต่เขาเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน พวกเขาถูกหลอกไป ถูกบังคับ ถูกค้ามนุษย์ ให้ไปทำงานในแคมป์พวกมัน ในสภาพที่ไม่ต่างอะไรจากทาสเลย นี่คืออีกหนึ่งโศกนาฏกรรมที่ซ่อนอยู่ในปัญหานี้ครับ พอเห็นภาพรวมความเสียหายที่มันรุนแรงขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะสู้กับมันได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่งานนี้ต้องช่วยกัน มันเป็นสงครามที่ต้องสู้กันสองด้านพร้อม ๆ กัน คือทั้งจากฝั่งภาครัฐ และที่สำคัญมากๆ ก็คือจากตัวของเราทุกคน ตารางเนี้ยเทียบให้เห็นภาพชัดเลยครับ ว่าเป็นการทำงานร่วมกัน ในฝั่งของภาครัฐเขาก็พยายามเอามาตรการมาช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดวงเงินโอนในแต่ละวัน การยืนยันตัวตนที่เข้มข้นขึ้น หรือแม้แต่การใช้ เอ ไอ มาช่วยตรวจจับธุรกรรมที่น่าสงสัย แต่ถึงมาตรการจะดีแค่ไหน ด่านสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ และนี่คือเกราะป้องกันที่เราทุกคนสร้างได้ด้วยตัวเองครับ ผมขอเรียกว่ากฎทอง ห้า ข้อที่อยากให้จำกันให้ขึ้นใจเลย ข้อแรก ห้ามโอนเงินให้คนที่ไม่รู้จักเด็ดขาด ข้อ สอง ถ้าโดนเร่ง โดนกดดัน ให้หยุดคิดก่อนเลย ข้อ สาม อะไรที่ดีเกินจริงกำไรสูงเสี่ยงต่ำให้คิดไว้ก่อนเลยว่าหลอกลวง ข้อ สี่ ตรวจสอบก่อนเชื่อเสมอ และข้อ ห้า ตั้งรหัสผ่านให้ดีๆ เปิดใช้การยืนยันตัวตนหลายชั้น แค่ ห้า ข้อนี้แหละครับ ทำได้ปุ๊บ โอกาสโดนหลอกลดลงไปเยอะมากจริง ๆ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ในโลกที่พวกมิจฉาชีพมันพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันมีกลโกงใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ คำถามก็คือ ความรู้ของเรา การระวังตัวของเรา มันตามทันพวกมันแล้วหรือยัง เพราะสงครามนี้การป้องกันที่ดีที่สุด มันไม่ใช่การทำอะไรแค่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่คือการที่เราต้องเรียนรู้และตื่นตัวอยู่เสมอ เพื่อปกป้องทั้งตัวเอง และคนที่เรารักครับ